สวัสดีครับทุกคนวันนี้น้าจำเนียรจะมาสาธิตนะครับ การตัดทลายปาล์ม นี่จะมีตะขอ ตุ๊บ ไปแล้วหนึ่ง เอาอีกอันหนึ่งไหมอันนี้เหรอ โหเนี่ยลูกหนึ่งกิทลาย1 กิโลเนี่ย อันนี้ได้ที่ยัง ถ้าสุกมันจะร่วงมาใช่ไหม เรียบร้อย ตุ๊บ
ลงน้ำ
<laughs> มันอยู่ในน้ำมันจะเบาไหม
ถ้าลูกไม่แก่จัดก็จมเลยหายไปหลายทลาย
เหรอ
จมหายไปเลย
ถ้าแก่มันจะลอยเหรอ
ลอยแก่จัดจะลอยใครแก่จัดแต่ลูกไม่ร่วงไม่ลอย ไปไหม
เสาะก้านก็ได้เสาะก้าน ตัดก้าน ก้านที่มันอยู่ใต้ทลายที่เราจะตัดนะ โอ้ยากเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> นี่ต้องใช้ฝีมือหน่อยนะ เป็นเหมือนเคียวเลยเนาะตัวเนี้ย อะไรเนี่ย เศษแก้วเหรอ
จานหมา
อ๋อ
หมาหมดจานกินข้าว ประมาณ10 โล
น้ำมันมันจะอยู่ในกะลาใช่ไหมตรงที่เป็นมัน เพราะว่าเคย
มันข้างนอกเขาใช้กิน
เหรอ
ตัวเปลือกนอกตัวอยู่ในกะลามันจะใช้เป็นน้ำมันไบโอ ทำไบโอดีเซล
เนี่ยไอตัวเปลือกนอกเนี่ยนะ
เปลือกนอกข้าง
มันมีน้ำมันด้วยเหรอ
เปลือกนอกนี่น้ำมันที่เรากิน
เหรอ
นี่
นี่นะ
ที่เรากิน มันใส่ขวดเรากินนี่แหละ
แต่ผมเอาไปเคยไปขนปาล์มที่เขากระเทาะกะลาแล้วอะที่เป็นเม็ดเหมือนกาแฟอะข้างในอะ
อันนั้นน่ะเอาไปทำไบโอ
เหรอ โหแล้วน้ำมันไหลเต็มเลย ปาล์ม
บรรทุกไปไหน
มาชลบุรีนี่แหละไอ้น้องใหญ่เนี่ย
เอามาชลบุรีนั่นแหละมาลงกันเนาะ
อันนี้คือปาล์มมันสุกแล้ว มันสุกแล้วสังเกตได้มันร่วงมาข้างล่างใช่ไหม
ร่วง
เนี่ย เปิดมาจะเห็นกะลามันเนี่ย กะลาเหมือนกะลามะพร้าวเลยนะแต่ว่ามันเล็ก แข็งมากเลยนะเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีเลย
มีเนื้อใน เอาเป็นเชื้อเพลิงกระดาษ เขามาบดแล้วก็ไอตัวที่เหลือเขาเป็นเชื้อเพลิงเขาอยู่ดีแหละ
จานหมาแตกนะครับ เข้าหมา ระวังเดินเหยียบเองเด้อ
ไม่น่าจะลง
หมาเราก็ไม่ใช่หมาตัวเองด้วยนะ
กับบ้านนะ
<laughs> หมาชาวบ้าน โอ้โหมันติดมือเลยเนี่ยเนาะ เนี่ยมาล้างรู้เลยว่ามัน เลี้ยงปลาสบายเลย
จานกูไปไหน
<laughs> หายไปไหน
กูกินปาล์มดีกว่าหมากินปาล์มเนี่ย
เหรอ
นี่ไงกินเนี่ย กินเดินเคี้ยวไปเคี้ยวทิ้งเม็ดไปทั่วแหละ
มันนะ
เดินเคี้ยวเม็ดทิ้งไปทั่วเลย
แล้วเม็ดมันร่วงมันไม่เกิดเหรอ
ขึ้นแต่ว่าเอาเป็นพันไม่ได้
มันไม่ออกลูกอ่ะ
มันไม่เหมือนกับที่เขาผสม
นี่ การตัดทลายปาล์มเด้อทุกคน ลูกหนึ่งนี่10 โลได้อยู่มั้ง
10 กว่าโลแล้ว
โลละตอนนี้6 บาท 70 สตางค์หรือเปล่าเห็นป้ายอยู่
บาท6 บาท 70
ก่อนหน้านี้แพงกว่านี้หน่อยนะ
น่าจะ10 บาทนะ
10 บาทเลยเหรอ โอ้
10 บาทได้ตันหนึ่งนะก็ได้หมื่นนะกลับบ้านแล้ว ตันหนึ่งก็หมื่นกลับบ้าน อันนี้ก็
ทลายละ10 โล
อะไรตันหนึ่งก็ได้6,700แล้ว
100
หายไปเลยกี่ร้อยโลหายไปกี่ร้อยอะตันหนึ่งหายไป300อะ
ทำไมว่าหายไปทำวะ
300 400แต่ก่อนมัน10 บาทนี่10 บาทกว่าด้วย10 บาทบวกไอ้ตามสุกตามสวยอีก40 ตังค์ก็เป็น10 บาท 40 ตังค์
ตอนต่ำๆมันก็เริ่มง่ายนะ พอเริ่มสูงแล้วก็ <laughs> ใช่ไหม
เนี่ยกำลังพอดี กำลังตัดพอดี
อันนี้
กำลังพอดีถ้าสูงกว่านี้ก็แย่
สวยงามมาก เงินทั้งนั้น อันนี้ฝรั่งอะไรกิมจิเหรอ
ฝรั่งไทย ตัดนี่ก็ได้ถึง2 ตัน
ถึงไหม
น่าจะถึง2 ตัน ที่จริงน่าจะได้
น้าไม่กินข้าวก่อนเหรอ ใบเฟิร์นเต็มเลย
เอาไปใส่กะลามะพร้าวแล้วห้อยอย่างเงี้ย
เนี่ย
เป็นไม้ประดับบ้าน มันผิดด้านก็เป็นด้านนี้ มีซ้ายมีขวานะ
ไหน ไอ้ตะขอนี่นะ
ไม่ใช่นี่ ทางปลาเหมือนมีวนซ้ายวนขวา
อ๋อ
บางทีมันก็วนซ้ายบางทีมันก็วนขวา
ไว้ต้นนั้นสวยเลยเนี่ย ตัดได้ไหมสองทลายนี่หรือว่ารอก่อน
อะไรไหน
นั่นน่ะ
ก็ลูกดำ ลูกดำยัง
เอา มันต้องให้แดงเหรอ
ต้องให้ส้ม
ออกส้มๆอ่ะนะ
ส้ม
ลูกดำนี่มันยังอ่อนอยู่
อ่อน
อ่อนแล้วก็หักแม่ หรือว่าเขาไม่ให้ตัด
เอาไปทำอีกเรื่อยๆดิ
เนี่ยต้องแดงอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่ยัง
อันนี้ยังอีกนะ
ดอกหน้า
โอ้โห
อีกอาทิตย์นึง ลูกนี้ต้องอีกอาทิตย์นึงเอาลงไม่ได้ เพราะยังไม่ร่วง
อ๋อมันต้อง
มันต้องมีร่วงบ้างเม็ดสองเม็ด นี่ร่วงได้แล้ว
นี่ลวกแล้วเนี่ย
อ่ะลองดู ร่วงแล้วก็โอเค พอแล้ว ร่วงแล้วเอาลง
โอ้เหมือนง่ายมากเลยแต่ผมดึงเมื่อกี้ยากมากเลย <laughs>
แล้วมันต้องฝึก ต้องมีประสบการณ์ ก้านกับหนามเต็ม
คมเลยนะ
โอ้เศร้าแสบแสบมือ
แสบเลยเหรอ
เข้ามาแสบ แสบเหมือนอาบยาพิษเขาเลย เดี๋ยววันจันทร์จะตัด
อ่ะร่องนี้ไม่ค่อยมีน้ำอ่ะ
ร่องตื้นนะ
โอ้เขาไล่นก
ไอ้โคนมันขึ้นดี
มีเห็ดไหม
เนี่ยแต่เนี่ย เห็ดขึ้นทุกปีอ่ะแต่ปีนี้ยังไงไม่มี
มันหมดเชื้อหรือเปล่าเอามาเติม
สงสัยไอ้รากปาล์ม มันสางเต็มไปหมดเลย ปกติเห็ดโคนขึ้นทุกปี3 ต้น 4 ต้นนะ
มันขึ้นตามโคนปาล์มเลยนะ
เนี่ยขึ้นนี่แหละตาม
นี่ไงโอ้ไม่ใช่
ขึ้นตามปลวก ปลวกไปตรงไหนก็ตรงนั้นแหละ
อืม
เนี่ยมันขึ้นอย่างนี้อย่างนี้ขึ้นอย่าง ถ้าฝนดีๆฉ่ำๆแล้วก็แดด นี่ต่อไปจะเป็นเห็ดโคนเล็กนะ เห็ดโคนใหญ่ขึ้นไปแล้วรอบนึง
อืม
แต่ขึ้นไม่เยอะ เพราะเราไม่ได้ฉีดยาไง เราปล่อยธรรมชาติไม่ได้ฉีดยา นี่ก็เฟิร์น ประดับ เนี่ย
อ่า
เอาไปใส่กะลา
อ๋อที่เขาใส่กระถางอ่ะ
ใส่กระ
อันนี้ก็ใส่กระถาง
ถางนะ ห้อยต้องเต้งต้องเต้งอยู่ได้
ขายเฟิร์น
ใส่นี่ เฟิร์นทั้งนั้นเลย ไปร้านประดับก็เอาไปมีคนเอาไป ไปที่ไหน
ตอนนี้เราอยู่ที่สนามชายเขตนะครับ ฉะเชิงเทรา สวนปาล์มน้าจำเนียร อันนี้กี่ปีแล้วปาล์มเนี่ย
30 ปีแล้ว
10 ปีแล้วเหรอไหวเนาะ
30
เม็ดขนุน ปาล์มออกลูกเม็ดขนุน
เอาเปลือกมาทิ้งติดนิดนึง ข้างนอกสุดเยอะเลย
อันนี้ปลาอะไรปลาจาระเม็ดบ่ เห็นตัวใหญ่หลายตัวเลย
ปลาจาระเม็ด
เหรอ
มีอยู่4 ตัว
สี่ตัวเองนะ
ปล่อยครับ ซื้อมากินแต่ไม่กล้าทำปล่อย
<laughs> เลยโตเลยใช่ไหม
ตัวมันใหญ่แล้วอ่ะ เลยปล่อยให้โตเลย
อ่ะโอเคครับทุกคนเอาแค่นี้พอ มาดูกัน อีกอะไรนะตักปาล์มอะ